อันนี้เป็นตลาดนะคะแถวประจวบ มาตลาดได้บาท มีเบิดสุอย่างจ้ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ ก็สิเปิดไฟแล้วยามค่ำ
มากินกันได้นะครับ เย็นกินได้แท้นะครับ ให้สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นั้น เนื้อจะเหนียวนุ่มนะครับ เหนียวนุ่มอร่อย
Get in the mix.
จะไม่เละหรือแข็งกระด้าง
กี่โปม
เหมือนกับเฉาก๊วยทั่วๆไปนะครับ เราต้องลองกินดูใช่ไหมเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชาคำรามนั้น อร่อยจริงหรือเปล่านะครับ แวะมาก่อนครับแวะมาดูต้นเฉาก๊วยนะครับ แล้วก็เรามาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
คือตลาดบ้านเฮาล่ะจ้ะ กินไก่จ้ะ กินไรอิน บ้างข้าวหลาม
ร้อนไหม
บ้างข้าวหลามแต่ภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าเรียกอะไร เรียกว่าจังใดจ้ะ
ไม่รู้นะ
อันนี้ Sticky rice and บังข้าวหลามบ้านค่อยนี่เด้อจ้ะแซ่บแซ่บ ว้าว ดวง น่ากระชาดเพิ่นล่ะจ้ะ เกี่ยวกับวันพ่อวันแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เกี่ยวกับวันพ่อล่ะจ้ะ
And the Japanese cat.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอตัว
อย่าโดนมือนะ
ตัวอะไรคะ
หนูครับ
เอาหนูเป็นตัวแบบนี้เหรอ
มือไกลๆหน่อยสิ
อืม
พอกัดแล้วปล่อยเลย
หนูอะไรเนาะ
นะครับ ต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับ จะมีต้นคล้ายต้น
มันมีงานอย่างบ่จ๊ะ
เราลองชิมดูนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ อากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ย ทานได้ทุกฤดูกาล
งานวีรกรรมจ้ะ เป็นที่ระลึกของชาวต่างชาติ เป็นทหารแต่ก่อนหนจ้ะ เออจ้ะ อยู่ประจวบจ้ะ ประจวบ อยู่หัวหินจ้ะแถวหัวหิน อยู่ที่หาดนะคะตอนนี้จ้ะ โอ้โห แซลมอน ประจวบจ้ะ ตอนนี้อยู่ประจวบนะคะ เป็นตลาดจ้ะ อยู่ประจวบจ้ะ ตอนนี้เป็นตลาดนะคะ ตลาดใหญ่จ้ะใหญ่มากๆตลาดอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่ประจวบนะคะ ทะเล คนเยอะมากๆจ้ะ Dog don't care everyone. <laughs> คนมาเยอะแยะจ้ะอยู่ที่ตลาดนะจ๊ะตลาดแถวประจวบ ตลาดริมน้ำจ้ะ ก็ดูด ดูดควัน
หม้อแปลง
อืม
หม้อแปลงโดยเฉพาะพัดลมมัน
อืม
สู้ลมได้หมด
เหรอ สุดยอดมากๆไอเดีย ดูดควัน
ก็เหมือนพัดลม